เปิดมาแบบนี้ทุกคนสงสัยไหมคะ
แบบไหนคะแบบเรอ
แบบเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำข้าวแลงอีกเช่นเคยวันโอ้ยไปใช่แล้ว วันนี้คุณพิชาเพิ่นขอมานะคะ เราจะมาตำสองเกลอก่อนนะคะ
ทำไมต้องสอง
เพราะว่าเราขาดรากผักชีค่ะ
อ่า
มันก็เลยเหลือแค่สองเกลอก็อร่อยเหมือนกัน นี่โรยลงไปเลยค่ะ
กระดูกหมูเราก็ต้มแล้วนะ
รู้ได้ไง
ดูจากสี
<laughs> ก็ฉลาดขึ้นทุกวันนั่นเราอะปรุงรสจ้า น้ำมันหอย ซิปลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว
Sugar
ถูกต้อง
แปลว่าอะไร
แปลว่าติดหวาน
แปลว่าน้ำตาล
อ๋อ โอ้ฉีดได้ไหมเลย แม่ห้าพ่อแม่ทั้งห้า
โอ้ยอย่าบาดเถอะอย่าบาดเถอะ
มาเรียบร้อยแล้ว
เราก็ทำอะไรต่อ
หมักไว้จัก2 ชั่วโมงไปนึ่งข้าวกันค่ะ
โอ้เนาะ จะได้กินอยู่ปะ
ไปกิน
ปิ๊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 
อย่าร้องพอแล้ว
อ้าวลืมตาน้ำจิ้มไหมนี่
ฮะ
น้ำจิ้มทำไหมนี่
ฟังแต่ปีแล้วแสง
ตอนนี้กำลังทำแจ่วใช่ไหมคะ ใช่ตอบให้แทน
ไม่ใช่ค่ะ
ทำอะไรคะ
น้ำจิ้ม แจ่ว
<laughs> ไม่เหมือนกันเหรอ ทำไมตำเราดูเครียดๆนะโอ้ยมะนาวไปเลยค่ะความนัว
ฮะ มะนาวเพิ่มความนัวเหรอคะลูก
เพื่อความแซ่บ
ฮะ
พูดความแซ่บ
ผมเปรี้ยว
อ๋อเหรอ ให้มันเปรี้ยวแซ่บเม็ดมันเมมไงครับ
เอาเปรี้ยวไหม
คือขูดโคกคักอะ
โคลนโคลน
อ๋อคารนอยู่
มนุษย์
มนุษย์
น้ำจิ้มหมูย่างที่คุณสุพิชา request
เย่เป็นจังซี่ โอ้กลิ่นหอมตุยตุย
หอมแล้วบลูก
ตุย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 
แต่มันยังไม่สุกนะคะ
ค่ะรู้ค่ะ
มองหน้าคุณแม่ก่อน
มองทำไมคะ
ก็จะได้อิ่มอกอิ่มใจ
โอ้มีแต่ตีห้าค่ะ
นี่สุกแล้ว
โอ้ ข้าหิวเหลือเกิน
หิวไหม
ใช่
แม่ชิมด้วยแล้ว
แม่กินไปอันหนึ่ง โอ้ย
หั่นให้สวยๆเลยค่ะ
อ่ะ อยากกินแล้วคุณเจ๊ อยากกินแล้ว
ใจเย็นๆ
ชิมเปิด อันเขาเรียกว่าอะไรนะประเดิมเปิดประเดิมมันได้ไหม
ชิมให้ดู
โอเคมา
เป็นหมาป่ะ
เอาไม่ใช่มาเรามาซิมกันจกข้าวหน่อยเด้อ
จบเลย
จกข้าวเหนียวที่เราเพิ่งหุง
อร่อยไหม ยังไม่ได้กิน
ยังไม่กินเลย มา ปั้นข้าวเหนียวก่อนเป็น step เด้อต้องทำเป็น step เด้อ หยิบน่องไก่ เนื้อหมูมาต้วย ทุกคนต้วยไงนะตัวนี้ แล้วก็เอาเข้าปาก โหเฮ้ย
ผิดเหรอ
มันมาครึ่งเลยเหรอ บินคอยลงเงี้ยคอยบินแล้วก็ได้ ขอบคุณ
ทางนี้ก็แห้งกว่าทางนี้ แห้งแข่งกันเลยครับพี่น้องครับ
อร่อยมาก
ใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก มันรสมากเลยล่ะ ถูกใจสายแห้งอีหลี